ก็ขออยากให้พวกเรานะครับเอ่อตั้งใจอย่างแท้จริงครับ น้อมนำบุญให้เป็นกุศลอย่างแท้จริง เราล้วงปัจจัยออกมาจะมากจะน้อยนะครับ สร้างกุศลในจุดนี้ให้เกิดพลังที่ใจนะครับ
เออที่ละตู้แนวนี้ละตู้คนมักงาบ
ครับใส่ขันก็ได้นะครับ
ตู้คนมักงาบ
ใส่ขันก็ได้นะครับ อาจารย์บุญเตียงกำลังเดินนะครับ เดิน
เออมาต่ออายุให้หลวงปู่ฮอดหมื่นมาเลย
ครับต่อแล้วต่ออีกได้นะครับเอ่อสร้างกุศลยิ่งทำ
อีกเกิดอีกหลายเที่ยวโพดด้วย
อยู่ในใจนะครับหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ก็คงจะละไปแล้วนะครับสิ้นภพชาติ
เออ ขันน้ำมนต์
แต่หลวงปู่จะอยู่ในจิตใจของพวกเราเป็นอีกหมื่นปีนะครับ
น้ำมนต์
อยู่ในจิตใจของลูกของหลานนะครับ หลวงปู่ไม่มาเกิดอีกแล้ว แต่หลวงปู่จะอยู่ในจิตใจของพวกเรา
เออ พระเจ้าพระสงฆ์อยู่รอบๆนอกนั่นแหละเรียนทั้งนนไหนล่ะน้ำพุทธมนต์
ครับรีบเดินเข้ามาเลยนะครับตามลำดับ
ผู้จะรับล่ะผู้จะรับคอเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่หน้ากองใหญ่ๆอยู่แต่ละที่ไหมมันกินนั่น
ครับน้ำตาที่เคยหลั่งไหล.